สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ ที่เขามาติดตามรับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ มื้อนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับเป็นไม้ธรรมชาติครับผมนี่ครับ เห็นทองไห้ทองหน้าเนาะครับ บ้านเฮาครับ หากินหาอยู่แบบอีสานบ้านเฮาแล้วครับผม นี่ครับเบ็ดเฮานี่ก็จะเป็นเบ็ดครับ เนื้อเฮาก็จะเป็นเนื้อใส่เดือนคือเก่าครับผมเนื้อใส่เดือนครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตไปใส่ร่องเบิ่งก่อนครับพี่น้องว่ามันสิเอ่อมีแนว กินเฮาบ่ครับในไม้ธรรมชาตินะครับนี่ครับของไห้ท้องหน้าเฮานี่นะครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมหลังเลิกงานมาครับ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะครับว่า อ่าสิได้หรือบ่ได้เนาะครับมื้อนี้ติดตามรับชมนำกันครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม มาน้ำคือเก่าครับไปเป็นหมู่ครับไปใส่เบ็ดใส่กระไดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮา ใส่เบิงใส่แล้วครับเรียบร้อยเนี่ยใส่เดือนครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมื้อแลงเขามาลุ้นน้ำกันครับ ฝนก็อยากห้างแล้วครับช่วงนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเฮาครับ หาอยู่หากินครับหลังเลิกงานครับพี่น้อง นี่ครับ หมายเฮาก็จะเป็นนี่แหละท้องให้ท้องหน้าเฮานี่นะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาครับ นี่ครับ นี่ผมก็สิใส่ครับ ขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับครับใส่ไปแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อเลี้ยงเขามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มีปลายังกินห่อน้ำเนี่ย ครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องให้ท้องหน้าสารบ้านเฮาครับหาอยู่หากินครับหาเลาะใส่เบ็ด หลังเลิกงานครับพอได้กับข้าวกับน้ำไปสั่นละครับพี่น้อง เพราะบ่ได้ซื้อได้จ่ายครับช่วงนี้ยังก็ต้องประหยัดครับผม ครับน้ำท่วมข้างหน้าเลยพี่น้อง นิดหน่อย ผมก็ติใส่ร่องพุ่นแหละครับใส่ร่องไปน้ำนี่นะครับไปนี่แหละครับ เดี๋ยวมือเลี้ยงเขามาลุ้นน้ำกันเนาะครับพี่น้องว่าจะได้ป่าบ่ครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตใส่ก่อนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมยามค่ำคืนครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ในเวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง มากับมาน้ำดีแท้ครับเป็นหมูครับพี่น้อง ยามเบ็ดน้ำครับ นี่ครับเบ็ดห้อง ลุ้นน้ำกันครับมาใส่วงเวียนนี่แหละครับ ป่าบ่พานครับผม เนี่ยใส่เดือนครับ นี่ครับเดี๋ยวปักไม้ครับ ใส่ลงไปลึกๆครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปน้ำกันครับ ครับลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับ หมานมาพี่น้องเอ้ยโอ้หมานแล้วครับหมานแล้วถึงแล้วครับ หลังที่สองครับโดนเลยครับ เนี่ยใส่เดือนเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตปลดปลาครับโอ้ขึ้นมาพันเชิงพิเลยครับพี่น้อง หลังที่สองเริ่มพันแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยใส่เดือนเนาะครับ คอครับ โอ้ใส่งามอยู่ครับพี่น้องโอ้ มากินปลาน้อยครับ ติดสองตัวเลยครับพี่น้อง นี่ครับตัวแรกเป็นปลาข้อน้อยครับ ตัวที่สองก็ตัวใหญ่ขึ้นมาครับมากินกันครับ โอ้มันเลยครับหลังเดียวได้สองตัวครับ โอ้หมุนพี่น้อง <laughs> มันแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับ มึงกันหลังต่อไปครับ ปลาก็อยากหกเนี่ยครับพี่น้องให้หน้าก็ได้ <laughs> ครับ นี่ครับโอ้ดึงเบ็ดเขาเข้าไปในคุณเลยครับพี่น้อง ครับ มีตัวมาเนาะครับ คุณครับดึงเข้าไปในคุณเลยครับ เบิ่งกันครับลุ้นกันครับ ตัวมันหลุดวะครับพี่น้องมิดซีรี ยานหลุดอยู่ครับโอ้ หลุดดีๆครับโอ้ หลุดครับ ขออนุญาตใส่เงี้ยครับผม ใส่เงี้ยที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวห้อยแต่รุ่นมืออื่นเศร้าเนาะครับมานี้ปลากินเข้าบ่ครับ รุ่นน้ำกันล้างต่อไปครับผม ครับรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง ก็ได้แต้มเดียวครับพี่น้องเอ้ย มานบ่ครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะหลังนี้ก็ดึงลงไปควงไปพุ่นเลยครับ ใส่หลุดอยู่ครับ ยามเด็กโพดครับพี่น้อง อู้ครับดึงลงไป หาหญ้าอยู่พี่ โอ้ยหมูมีโตครับ <laughs> เกาะหัวหญ้าครับ นี่ครับ หมูมีครับขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนครับ ใส่เหยื่อมันที่เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ลงไปคุณแล้วครับเลิกๆคุณแล้วครับ เดี๋ยวอืดเซามาลุ้นน้ำกันครับผม ว่าสิ มีโตบ่ครับสีมันบ่ครับพี่น้อง ครับ เป็นไฟหนทางคุณแล้วครับคุณ ไฟหนทางครับติดถนนครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับ หลังต่อไปครับ โอ้มันครับพี่น้องได้แต้มเดียวครับผมโอ้ ยามเบิดแล้วครับเบ็ดห้องเบิดแล้วครับ ได้แต้มหนึงครับผมมื้ออื่นเสาลุ้นกันครับ โอ้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นลุ้นน้ำกันครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ในเวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิมีปลากินเฮาบ่ครับ ยามเช้าครับเพื่อนนี่ มาบ่หมานครับพี่น้องได้ตัวเดียวครับผม หลังแรกก็ประมาณนะครับ อย่าหายครับผม ลำต่อไปน้ำกันครับ ครับบรรยากาศยามเช้าครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาครับ หลังที่สองครับ ครับเดี๋ยวรับชมน้ำกันหลังต่อไปครับ ลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับ พบหลังหนึ่งครับโอ้พันปลาขมลุมเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวครับปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกหน้าเขาแล้วครับ อืมครับมาแล้วย่ามเศร้าครับ นี่ครับปลาดุกขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับ ชมหลังต่อไปครับ แต้มหนึ่งแล้วครับย่ามเศร้า แต้มหนึ่งนะครับ ปลาดุกครับแต้มแรกห้อง จากเมื่อคืนมายามได้แต้มเดียวเนาะครับ <laughs> ประมาณครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ ปลาหน่อยกวนเขาเหยื่อเขาเบิดครับ หลังหนึ่งครับ ห้อยกินครับแต่บ่ถือครับ ลุ้นน้ำกันหลังต่อไปครับ ครับยามเช้าครับบรรยากาศครับ หลังหนึ่งครับ ปลายังกินนี่ครับพี่น้องดึงลงไปในฝุ่นเลยครับ ตัวบนเนาะพี่น้องเลย ครับก็ ยานมันมีตัวอยู่ครับพี่น้อง ดึงลงไปในฝุ่นครับ นี่ครับดึงพันปลาเขานี่ครับ พี่น้อง ได้ปลาไหลแหละครับเพิ่นกินลักษณะนี้ครับ ยังไม่เห็นตัวอยู่ครับ โอ้ยบ่มีตัวพี่น้อง โอ้ยหลุดครับ โอ้เสียดายหลายครับ มีตัวครับ โอ้ ใส่สิปลาไหลแล้วครับกินลักษณะนั้นครับ ส้มลังทั่วไปน้ำกันครับ โอ้ยันปลาไหลครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่เป็นรอบใส่กบเนาะครับเนาะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ในราคาสี่สิบบาทครับ ในช่วงนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่ารอบเนาะครับใส่ปลาเนาะครับปลาซิวปลาหยังน้ำ ให้หน้าเขาเนาะครับ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับคลิปนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ของอ้ายศรีคนชอบหากินครับ สวัสดีครับ